โอ้ยเชี่ยหัวเตียงเฮ้ยตรงนี้ระวัง เฮ้ย มีของมา มีของ เก็บไงอ่ะมันคือผ้าใช่ไหม ทำไมกูเก็บไม่ได้อ่ะตอนนี้เพื่อนหายไปไหนแล้วอ่ะ เพื่อนชื่อว่าอะไรวะเลต้องหาทางออกเลยเพื่อนบอกว่า มันเหมือนแบ็ครูมหาทางออกเลย อุ้ยเชี่ยตกใจ เอออย่าโดนตีกูนะ ตอนนี้เราหาทางออกกันดีกว่านะครับ เราตามวันนี้ไปแล้วกันนะครับ ชื่อ นี้ถูกละ ย่อไงวะ ย่อได้มันย่อได้ สรุปไปทางไหน ตรงนี้มีบันไดวะ ตกไหมวะ ตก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  ว้า ต้องหาทางลงก่อน เอออย่างนี้แหละ เราก็จะได้ปีนบันไดได้ เออ มันแย่ เพื่อ นี้เหรอ เฮ้ยชึบ งง ตรงนี้ติดหัวเหรอ ติดหัววะ ตรงนี้ถูกแล้ว ขึ้นกระโดดขึ้น มันต้องกระโดดขึ้น เฮ้ยชึบ จะตกไหมเนี่ย โอ้โอ้ โอเค มีแผ่นกระดาษด้วย โอเคกูเชื่อแล้วว่ามันคล้ายกับแบบเหมือนที่กูเคยเล่นตา มองไม่เห็นหูดีแสดงว่า กูต้องระวังสินะ ต้องลงไปข้างล่างด้วย โอเค โอเคนะ ชึบชึบชึบ ไปข้างล่าง สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม เออ อุ้ย ได้ยินเสียงวะ ได้ยินเสียง โอ้สวัสดีครับย่อไว้ดีกว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ มีเสียงมันดูใกล้ๆจังเลย อย่างน้อยกูก็มีเพื่อนแล้วตัวนี้ <laughs> เสียงทางไหนวะ ใช่ เฮ้ยอย่าเพิ่งโผล่มาเด้อ อุ้ยเพื่อน <laughs> อยู่คนไกลเลย มานี่ มานี่มานี่ โอ้โห ตัวเอเลี่ยนป่ะน่ะย่องเพื่อนนะย่องอย่าวิ่งเด้ออย่าวิ่ง เด็ดขาด ชูไว้เพื่อนชูไว้ ชูไว้นะเพื่อนชูไว้ ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา เย้ ชูไว้เพื่อนชูไว้ ผ่านตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นแอเรียเหรอ ว้ายว้ายหลุดชิป ไม่ได้หลุดชิปหลุดซีหลุดซี นำเลยเพื่อนนำเลย มืดมากอ่ะ มันจะไล่ตามหลังเหรอไม่หรอมั้ง อย่าเลย เรากลัวเรากลัวมาก ตอนแรกเราเล่นมากับเพื่อนเป็นเพื่อนที่แอดในเกมเลย แต่ตอนนี้เขาหายไปไหนอะไรไม่รู้นะ เพื่อนที่เก็บอะไรได้ไปด้วยเราไม่อยากอยู่คนเดียว ตรงนี้ต้องกระโดดอ่ะ ย่องอย่างเดียวไม่เดินย่อง <laughs> วิเจอทางออกแล้วเพื่อนไปเลยเลยเลยโอเค เออเหมือนแบ็ครูมว่ะทำไมกูไม่ชวนลีโอมาเล่นด้วยวันนี้ ไปต่อเพื่อนตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วไม่เป็นไร ไม่มีไฟขอไป มืดมืดละ แล้วตรงนี้อะไรอ่ะ สองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียวนะครับผม ไปกันดีกว่า ไปทางนู้นเพื่อนไปทางนู้นก่อนไปทางตรงก่อน เสียง เว้ยหนีเพื่อนหนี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  มันหนีเพื่อนมานี่ โอ้ยเพื่อนเพื่อนตามหลังตามหลัง ตรงนี้ไม่มี เชี่ยแล้ว ไม่ตันไม่ตันนะไม่ตัน ไม่ตกใจเพื่อนหมดเชี่ย เพื่อนมันตามหลังเพื่อนวิ่งก่อนเพื่อน เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วขึ้นขึ้น กูอะขึ้นไอสัตว์กูขึ้น เพื่อน มันตายเหรอ ไม่นะ จากไปแล้วอะ ไม่ได้ เออ อ๋อว่าไงเอาไปทางไหนอะพี่สเลยูฮัมเบอร์ยูสเลยูฮัมเบอร์ ไหนวะมันไม่มีอ่ะ อ๋อนี่ไง อ่ะ เอาได้ละ เว้ยเอออันนี้อะไรวะอันนี้กูถืออะไรสเลยูฮัมเบอร์ ไปยังไง เพื่อนเพื่อน เส อุ้ย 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 โอเค โอ้ กิน กินอะไรอันนี้คืออะไร อ๋อ เดี๋ยวนะเอานี่ออกเอาแล้วเอาเนี่ย เออเฮ้ยโอเคใช่ไหมเอา thank you หลายๆไปกันต่อ thank you หลายๆเพื่อน thank you อยู่นะอันนี้ที่กูถืออยู่มันคืออะไรวะมันคือดาบวะอ๋อค้อนเชื่อกูมองไม่เห็นขวานขวานไม่ใช่ค้อนขวาน ไปกันต่อ You to the dead คืออะไรวะเราก็ไม่ค่อยจะได้อังกฤษ คิวอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อนี่เองอ๋อ อ๋อนี่เองมันคือพุ่งไปข้างหน้าเว้ย Q save กด กดกด เฮ้ย บางทีกูถือไฟอะไรนะกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย โอเค Yes อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่านไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะครับ คือถึงจะอ่านไม่ค่อยถูกก็แต่มันก็ พอเดาๆเข้าใจได้นะไม่เป็นไร อ่ะอันนี้อะไรเพื่อน อันนี้คือ เว้ย อะไรอ่ะใส่ armor ทำไมวะเพื่อนทิ้งอะไรให้กูไหมเขาบอกจะใส่อ่ะมันอยู่ไหนอะพี่ มันอ๋อ คือขอโทษนะคือจอกูโคตรลายกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยแต่อะไรวะเดี๋ยวแต่ ใส่ไง เพื่อนไม่อยู่ของเดี๋ยวกูใส่ไม่เป็นใส่ไงพี่ ใส่ไงอะ โทษทีกูเจ็บไม่รู้เป็นอะไร เขียนปิดอย่าว่าผมนะ ไม่มีอะไรครับมันคราฟได้อยู่นะมันคราฟของแล้วโอ้ยเฮียเฮีย อุ้ย เพื่อนกูมองไม่เห็นเดี๋ยว โอ้ยเฮ้ยกูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็น โทษเลยเพื่อน ไหนข้างหน้ามีอะไร อะไรอะ มันมืดจังอะเพื่อน มันตายไงยังรีบไปเราไปแล้วเราต้องรีบ ไปแล้วไปกันดีกว่านะเพื่อนนะ รีบ เพื่อนกูจะสำรวจก่อนนะเพื่อนนะทำไรอ่ะเพื่อน เดี๋ยวมันจับกูนะเว้ย เพื่อนแต่เมื่อกี้มันไม่ดู นี่ เดี๋ยวดูท่าตายอะไรวะกด F อ๋อกด F ตั้งการ์ด อุ้ยมืด มืดจัดเลยพี่มืดมืดเลยอ่ะมาดูอะไรอ่ะเนี่ย เฮ้ย ทางออกว่ะ โอ้ยมืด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  เปิดดูโบ คิดมียังอีกนะเนี่ย ว่ามืดมืดเกินนี่มืดมืดมืดมากมืดพี่มืด ต่อไปต่อไปนะมืดมืดมืดมันมองไม่เห็น ทำไม่มืด มันมืดมันมืด เห็นมึงตัวนี้มันตลกแน่เลย มันมืดเพื่อนมันมืดอะไรอ่ะ ก็ได้ของมาว่ะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเพื่อนสายเกาะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีสใจย่อเลยอะ พิมพ์อะไรวะเนี่ยตึกตายโอ้ยเชี่ยไปหาน้ำดีกว่าไม่ไหวละน้ำ น้ำ ไปตรงกลางน้ำกูจะตายแล้วแล้วอันนี้แบตเตอรี่ไอ้เชี่ยน้ำอยู่ไหนวะฉันอยู่ที่ไหน ก็ไม่รู้ เฮ้ย เจอทางออกเฉยโคมาก มีเลมอนไหมโอ้ยเธอเจอแล้วฉัน ที่นี่ที่ใดฉันอยู่ไหน กินดีกว่า ดูจากที่ไก่มีบ้านแค่สามหลังมีแค่สามหลังเองเว้ย เดี๋ยวตรงนี้แหละ ตัวเชี่ยเลยเนี่ยต้องสู้หรือเปล่า อุ้ย มันน่า มีระเบิดเดี๋ยวลองดู เพื่อน เฮ้ยขอต่อสู้ด้วยดิ ตัวโคตรใหญ่เลยอะ โอ้โห โอ้โหเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยเจ็บ กูอยากได้ปืนเหรอ เฮ้ยมีหนังสติ๊กด้วย มีหนังสติ๊กด้วย นี่ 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 เอา นี่กูหนังสติ๊กนะเว้ยเนี่ย เอ้ยได้หมดว่ะ อี หนังสติ๊กนะเว้ยสู้หนัง เดี๋ยวนะมีเสียงเหมือนลูกตำรวจ เมื่อกี้สีขาวๆ โอ้ย นี่นี่หนังเอาหนังติ๊กยิงเว้ยนี่ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหากูปะเนี่ย หนังติ๊ก ยิง เจ็บ นี่เอาหนังติ๊กยิง เข้าบ้านก่อน พอเริ่มเล่นเป็นแล้วมันเริ่มหนุก โอ้ไม่มีผ้า กูไม่มีผ้าเลย ไม่มีผ้าเลยกูไม่มีผ้า เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเชี่ย หนังติ๊กกูทำงานหน่อยหนังติ๊กกูทำงาน โอ้ หนังติ๊กกูทำงานเอ้ย เอ้ย เฮ้ย ทำไมมันตีไม่ได้วะ ปิ้ว ไม่ถึงวะ ไปแจ้งเลย โอ้ยหากูว่า จะเอาหนังติ๊กยิงเว้ย มันไม่เข้าเว้ย เอ้ยโอ้ย นี่ มันเอาอะ มันเหลือลูกเดียวเนี่ย ว่านี่นี่ ทำไมมันเหมือนยิงไม่โดนเลยวะ ทำไมฉันยิงไม่โดน นี่ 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 ยิงยิงใส่ ยิง ยิง นี่นี่ เอาหนังติ๊กยิงนี่ อุ้ย ขอโทษไอ้สัส มาถึงกูไหมเนี่ย เอาหนังติ๊กยิง ยิงไม่โดนเลยว่าแต่ฟัก เจ้าหนังติ๊กยิง ยิงไม่โดนเลยว่ะอะไรวะ ถ้ากูยิงโดนมันจะหากูนี่ว่าแต่ เฮ้ยมันยิงไม่โดนนี่เนี่ยวันนี้ได้ด้วย เย่ หนังติ๊กเลยนะเว้ยยิงไม่โดนได้ไง นี่ เห็นใส่หน้ามึงเหรอ มันกลางใส่หน้า โอ้ เย็น เย็นพี่เย็น ไม่มียาเลยอะ ผมไม่มียาเลย โอ้มันหาย เอาหนังจริงๆนะมั้ง ว้าว ทำไม ตอกใส่หัวมันเลย เชี่ยมันหากูเอี้ยมันหากู หากูมันหากูมันหากู โอ้โหเยี่ยยังโดนอีก มือก็ยาวเกิน เจ็บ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 นี่เจ็บไหม เฮ้ยมึงหากูเหรอวะ มันดี นี่ตอบไปเอาเฮ้ยเอาเชี่ยปิว ปิว อะไรวะเนี่ย นี่จะท้องใส่หน้าโอ้ยตาย เอ้ยมีคนช่วยเราด้วยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะขอบคุณมากขอบคุณ ขอบคุณหลายๆหนังติ๊กจริงเป้า หนีกันที่กูไม่มีอ่ะ <coughs> อาจจะเอ๋ อาจจะเอ๋พี่ชาย เออ ปิ้ว เนี่ยมันมีล็อกเก็ตด้วยเหรอวะ ไม่กูไม่เห็นเหรอ ล็อกเก็ตมันอยู่ไหน ช่างเถอะ <coughs> เอาหนังติ๊กยิงดีกว่า <laughs> เอาหนังติ๊กยิงโอ้ยยิงไม่ไกลเลยเว้ย นี่ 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 อุ้ย เจ็บเว้ย อุ้ย แล้วมันโดนมันจะมาหาเรา โอ้โหมึงอยู่ต่อหน้ากูเลยเหรอ ลองติ๊กยิงนะผม นี่ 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 โอ้ยกลางอากาศ มันเอาอีกแล้ว อุ้ยจบแล้ว เย้ยกว่าจะตายตายไปหลายรอบเลย บ้าที่สุด หนังติ๊กยิงอ่ะโคตรเท่บอกเลย อะไรยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายเหรอ